สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนห้านะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับฮานอยปกตินี้จะมีทุกๆวันเลยนะครับ มีทุกวันนะครับ ออกเวลา หกโมงเย็นถึง หกโมงครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าประมาณนี้ จดเอาเลยนะครับ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ฮานอยปกติออกหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่ง เด่นสี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหกนะครับเน้นที่ห้ารองหกนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกครับ หกหนึ่งหนึ่งหกครับ อืมตามนี้นะครับถ้าสี่มาก็ สี่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะอ่าถ้าสี่มานะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมาลงให้ทุกวันทุกวันนะครับฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่ออย่าได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดทันเนาะจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้ บอกแต่คนอื่นตัวเองยังไม่เคยทำสักทีนะ มันจดพักไว้ได้ไหม เออเอาวิดีโอมาอย่างนี้เอาแต่ที่ฟังมันก็จะหยุดใช่ไหมแต่มันมันมองเห็นไม่ชัดเท่านั้นแหละเนาะอืมสู้แคปเจอหน้าจอแก๊กถ่ายภาพหน้าจอไปเดี๋ยวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ